สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านครับ สวัสดีวันพฤหัสนะครับผม ก็ เมื่อวานนะครับผมเป็นวันพุธนะครับผมไปที่ตลาดนัดพระเครื่องนะครับผมวัดธรรมจักรนะครับผมเป็นตลาดขายของมือสองด้วยนะครับผมแล้วก็มีแผงพระด้วยปะปนกันนะครับผมเป็น แหล่ง เดินหาเช่าซื้อพระ ที่ดีที่หนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าชาวบ้านได้นำของตัวเองที่มีอยู่ออกมาปล่อยมาเช่ากัน นะครับ ผมได้เช่าพระกับชาวบ้านมา3รายการนะครับผม คนนี้ชอบเก็บพระไว้ให้ผมเป็นประจำนะครับผมแล้วก็ ให้ผมดูก่อนเป็นเจ้าแรกนะครับผม ก็มี รายการแรกที่ผมได้มานะครับผมก็มี ขุนแผนบ้านกลางนะครับผมองค์นี้นานๆจะได้มาทีสำหรับขุนแผนบ้านกลางพิมพ์ เถาวัลย์เลื้อยนะครับผมได้รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับผมหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอกนะครับผมรูปหล่อ นี่ รุ่นนี้นะครับจะองค์เล็กๆนะครับผมออกที่วัดคอกหมูนะครับผมแต่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกท่านเป็นคนสร้างนะครับผม แล้วก็ได้ เหรียญ เนื้อชินตะกั่วหลวงปู่ศุขนะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์บัวบานหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าพิมพ์นักก้ามหรือพิมพ์ตลกนะครับผม ได้สมเด็จนะครับผมองค์นี้ เป็นสมเด็จ พิมพ์เจดีย์นะครับผมอันนี้ ได้จากเซียนภูทรนะครับผมก็คือเซียนชาวบ้านนะ แล้วก็ได้พระ ซุ้มกอนะครับผม อีกหนึ่งรายการนะครับผมองค์นี้สวยงาม นะครับผมน่าจะเป็นกุวัดพิกุลนะครับผมแล้วก็มีแร่มะขามที่สวยงามมากๆหนึ่งรายการนะครับผม ก็ ส่วนพรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับผมเป็นวันพฤหัสนะครับผมก็ผม ว่าจะไปที่วัดเนินกลุ่มนะครับผมวัดเนินกลุ่ม พิจิตรนะครับผมเผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันที่วันพรุ่งนี้นะครับผม วันพรุ่งนี้ก็หมายถึงเช้าวันพฤหัสผมบันทึกเทปมา คืนวันพุธนะครับผม ก็ เรามาเริ่มต้นดูพระ องค์นี้กันนะครับผมซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะครับผม แรกเริ่มเดิมทีนะครับผมจะเล่าให้ฟังเรื่องพระขุนแผนนะครับผมพระขุนแผนเนี่ย สมัยยุคก่อนๆรุ่นครูบาอาจารย์รุ่นบุกเบิกในวงการพระเครื่องเนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะเขาได้พระเหล่านี้มานะครับผมกุบ้านกลาง หรือว่ากุวัดพระลูกนะครับผม เขาจะเรียกว่า ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยซุ้มกระรอกกระแตซุ้มประตูอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมส่วนขุนแผนเนี่ยมาเรียกชื่อเอาตอนหลังนะครับผมก็มีพระขุนแผนก็มีหลายพิมพ์นะครับผมมีตั้งแต่พิมพ์เทวดาพิมพ์ทรงพรหมใหญ่พิมพ์ ซุ้มประตูนะครับผมซุ้มไข่ปลานะครับผมแล้วก็ พายคู่พายเดียวนะครับผมพิมพ์เถาวัลย์มากมายนะครับผมแล้วก็มีกุวัด พุทธไทยสวรรค์นะครับผมทีนี้ ในยุคก่อนทำไมถึงไม่เรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะครับขุนแผน ถ้าพูดตาม แบบกรมศิลปากรนะครับก็อาจจะไม่มีตัวตนนะครับผมหาก ฟังจากเรื่องเล่านะครับเป็นก็เหมือนเป็นนิยายปรัมปรา หากเราอ้างอิงจากกรมศิลปากรนะครับผม ขุนแผนเนี่ย น่าจะสร้างในยุคของพระเทียนชัยราชานะครับผมเสด็จพ่อของพระ นเรศวรนะครับเราจึงเห็น สมเด็จเราเห็นขุนแผนนะครับพิมพ์พายคู่ที่มีสององค์นะครับผม ซ้ายและขวานั่นอาจจะหมายถึง พระนเรศวรกับพระเอกาทศรสนะครับผมแล้วก็มี ขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่น่าจะหมายถึงพระเทียนชัยราชานะครับผู้เป็นพ่อนั่นเองนะครับผม สมัยนั้นสร้างพระเยอะนะครับผมพระ ในยุคของ สมเด็จ นเรศวรที่สร้างเยอะเนื่องจากว่าเรากำศึกสงครามเยอะนะครับผมการสร้างพระคือการสร้างสะเดาะเคราะห์นะครับผมก็ มีการสร้างพระหลาย พิมพ์หลายที่มากๆนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันที่เนื้อหา เขาว่าพระ ขุนแผนบ้านกร่างกับพระนางพญาเนื้อหาจะไม่แตกต่างกัน แตกต่างกันแค่ขั้นตอนวิธีการทำ นะครับผม คือจะมีเม็ดแร่เม็ด กรวดนะครับผมเหมือนกันกับพระนางพญานะครับผม เนื่องจากว่าเป็นพระที่สร้างในยุคเดียวกัน เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับผมแต่พระขุนแผน นะครับผมจะมีร่องรอยของการเผานะครับเผาแกบหรือว่ามีร่องรอยตะแกรงนะครับผม อยู่ที่องค์พระด้วยนะครับผม เราก็จะเดี๋ยวเราจะดูใกล้ๆกัน นะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเจาะให้ดูทีละจุดนะครับผมโดย ส่องให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผม องค์นี้นะครับผมชอบนะครับผมนานๆผมจะได้พระขุนแผนเนื้อสวยๆมาสักทีนะเคยได้สวยๆมาองค์หนึ่งก็แบ่งพี่ไปแล้วนะครับผม เห็นไหมครับเราจะเห็น ตะแกรงแกบเนี่ย ติดอยู่นะหรือว่าอยู่ หลากหลาย หลายเม็ดเลยนะครับผม เห็นไหมครับมีเม็ดแดงนะครับผมแร่ที่นำมานี่ร่องรอยของข้าวนะครับผมหรือว่าการเผาแกบในแบบโบราณเห็นไหมครับผม ภาษาเซียนยุคใหม่เรียกว่าโลงศพนะครับผมว่าใส่ไม้โลงเข้าไปนะนี่คือภาษาเซียนนะครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเราไปส่องดูแล้วมีดินล้วนๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเซียนจะไม่ให้ความนิยม นะครับแม้กระทั่งมีหินเม็ดกรวดนะครับผม เม็ดกรวดที่เขานำมามักจะหลากหลายสี นะครับผม นี่เห็นไหมครับไม่ต่างจากพระนางพญานะครับผมระหว่างเม็ดกรวดของ ขุนแผนแต่วิธีการทำวิธีการเผาต่างกัน นะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นพระยุคเดียวกันจริงหรือเปล่านะครับผมเนื่องจากว่าเกิดไม่ทันได้แต่อ่านตามตำราและหนังสือ แล้วก็คำบอกเล่าจาก เซียนรุ่นก่อนๆเห็นไหมครับ ร่องรอยการเผา เขาจะเห็นนะครับผม แล้วก็สวยมากองค์นี้เนี่ยนะครับผมหากเราเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับผมเปิด Google ดูศึกษาตาม Google เราก็จะเห็นเนื้อแบบนี้แหละครับขึ้นนะครับผม นี่แหละครับ สมัยก่อนนี่ผมชอบมากเลยนะพระขุนแผนเนี่ย นี่เห็นไหมครับมีคราบนวลสีเหลืองคือคราบ เขาบอกว่าคราบผ่านของน้ำนะครับผมหรือว่าเป็นผิวพระเดิมนะครับผมออกเหลืองนวลๆบางองค์ก็จะออกขาวนวลหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ ขอเล่าเสริมเติมต่อสักนิดหนึ่งนะทำไมถึงว่า ทางกรมศิลป์ถึงไม่เรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะครับผมหากเป็นทางกรมศิลป์ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับผม บ้านเมืองเรา เป็น เมืองที่ปกครองโดยระบอบ พระมหากษัตริย์นะครับผมเพราะฉะนั้นขุนแผนเป็นแค่ทหารเอกถ้ามีตัวตนจริงก็เป็นแค่ทหารเอกเพราะฉะนั้นเขาไม่เอา คนในระดับล่างนะระดับเจ้าขุนมูลนาย นะเอามาสร้างเป็นพระแล้วเรียกเป็นชื่ออย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นการสร้างพระในยุคนั้นต้องมีความหมายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ทางกรมศิลป์ก็เลยเรียกพระพวกนี้ว่า เป็นซุ้มกระรอกซุ้มกระแตตามครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆก็จะเรียกอย่างนี้แหละครับผม บางท่านจะเรียกยอดขุนพลซุ้มกระรอกซุ้มกระแตนะครับผมแต่สมัยนี้เรียกพระขุนแผนนะครับผม ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมคือไม่มีใครเกิดทัน นะครับผมเรื่องเห็นไหมครับนี่ เม็ดแร่เห็นอย่างนี้นะครับผม องค์นี้น่าเก็บนะครับผมบอกเลยว่าใครเล่นพระเก่าใครชอบพระเก่านะครับผม แล้วผมได้จากมือชาวบ้านนะครับผม ผมเช่าจากชาวบ้านโดยตรงเลย เห็นไหมครับ เม็ดแร่ที่ติดอยู่นะครับผมผิวพระนี่ องค์นี้เป็นแร่เหล็กนะ ตรงนี้เม็ดนี้เป็นแร่เหล็กนะ ผมส่องดูโอ้โหพระนี่ น่า เก็บน่าสะสมมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ องค์นี้ราคา เบาๆนะครับผมราคาของพระเครื่องเป็นเรื่องสมมุตินะครับ ต้นทุนผมต่ำผมก็ปล่อยถูกนะครับผมเอากำไรน้อยๆแฟนคลับจะได้เยอะๆนะครับผมตอนนี้ก็ 2,000 จะ300แล้วนะครับผม 2,991 นะ 2,291 นะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือ แล้วก็มีเดือนนี้ได้ยังไม่จบเดือนได้แล้ว130 ดอลลาร์นะครับผมดีใจนะครับปกติยังไม่เคยได้ถึงนะครับผม ก็ ภาวนานะให้มีผู้ติดตามเยอะๆจะได้รายได้จากทางช่อง YouTube เยอะๆนะครับผม เฉลี่ยหลายๆคลิปแล้วได้130 ดอลลาร์นะครับผม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถัดมานะครับผมเรามาดูรายการ พระเก่า หนึ่งรายการนะครับผม ก็ เป็น รูปหล่ออันนี้ก็ซื้อจากชาวบ้านนะครับผมเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นหลวงพ่ออะไร แม้กระทั่ง เดิน เซียนทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาพระแบบเป็นเวลานานๆนะครับผมหรือเซียนที่เล่นพระใหม่ๆยุคใหม่ๆทุกวันนี้นะครับผม ก็ยังไม่ทราบนะครับผม นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อจง นี่ เห็นไหมครับ ออกวัดคอกหมูนะครับผมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม แต่ ออกที่วัดคอกหมู หรือว่าสร้างที่วัดคอกหมูหลวงพ่อจงปลุกเสกเปิดอินเทอร์เน็ตไปถึงรู้นะครับผมมา พระอย่างนี้นะครับผม เราไม่ค่อยพบเจอตามแผงพระทั่วไปนะครับผมเนื่องจากว่านะครับผมเซียนบางท่านไม่รู้จักก็ไม่เช่าจากชาวบ้านมาก็หลงเหลือจากอยู่ในบ้านชาวบ้านนั่นแหละ นะครับผมยกเว้นว่าเซียนบางท่านนะไปเหมามาหมดบ้านเลยเอามากองขายมาเทขายนะครับผม เห็นไหมครับร่องรอยการตะไบ นะครับผมลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับผมศึกษาตามอินเทอร์เน็ตได้วิธีการสร้างก็ไม่แตกต่างจากหลวงพ่อเงินนะครับผม มีหล่อมี โลหะ เหมือนจะเป็นทองผสมติดเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็คราบขี้เบ้าดินไทยเดิมๆนะครับผม ติดทั่วทั้งองค์พระนะครับผมแล้วก็เป็นพระองค์เล็กๆน่าเก็บน่าสะสมเช่นเดียวกันสำหรับคนที่เล่นพระเก่านะครับผมมีคราบขี้เบ้า นะครับความเก่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับผม ก่อนที่ อาจจะเร่งมือหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าพรุ่งนี้นะครับผมจะเดินทางแต่เช้านะครับผมไป วัดเนินกุ่มนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่ เห็นไหมครับ รอย ย่นรอยเหี่ยวของผิวพระนะครับผมบวกกับ โลหะกระแสโลหะที่อยู่ตามซอก นี่ใครชอบพระหล่อโบราณคลาสสิกมากนะครับผมส่องแล้วเนียนๆนะครับผมและรายการนี้เป็นรายการที่เช่าจากชาวบ้าน เห็นไหมครับ นี่นะครับร่องรอยการตะไบนะครับผมเป็นตะไบแบบละเอียดนะครับผมตะไบของช่างนะครับผม แล้วก็โลหะผสม เราส่องเห็นโลหะระยิบระยับหลากหลายสีนะครับผมเดี๋ยวเถิบให้ดูใกล้ๆกัน เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นหนึ่งรายการที่มีความโดดเด่นและก็สวยงามนะครับ นานๆจะเจอสักทีสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อจง องค์ใหญ่ๆเคยได้มาแล้วนะ ที่ต่อโค้ดข้างล่างว่า หลวงพ่อจงนะครับผมเห็นไหมครับ สร้างปี 2482 นะครับผม ก็ สวยงามครับผม สำหรับผู้ที่นิยมพระหล่อโบราณนะครับผม ถัดมาดูรายการพระเก่าอีกหนึ่งรายการนะครับผมเป็น พระหลวงปู่ศุขเนื้อชินตะกั่วนะครับผมชินตะกั่วนะครับผมก็ พิมพ์บัวบานหรือบางท่านเรียกว่าพิมพ์ตลกหรือพิมพ์นักกล้าม ก็ถูกนะครับผมบัวบานก็หมายถึงตรงนี้นะครับผมนักกล้ามก็ลักษณะนี้นะครับผมเป็นเนื้อ ชินตะกั่วชินตะกั่วของหลวงปู่ศุขในจะสร้าง ท่านจะสร้างไว้บางๆไม่สร้างหนานะครับผมหยอดบางๆนะครับผมมีรอยจาน ทำไมถึงท่านถึงให้ทำบางๆนะครับผมเคยอ่านหนังสือนะครับผม หลวงปู่เกรงว่าญาติโยมจะมาเยอะนะท่านรู้ว่าญาติโยมจะมาเยอะ กลัวพระไม่พอแกะให้ญาติโยมก็เลยทำให้บางลงนะครับผมโดย ให้ช่างผู้หล่อพระเนี่ยทำเนื้อให้บางๆนะครับให้บางๆ แล้วทีนี้นะครับผมก็นำมาแจกลูกศิษย์ใช่ไหมครับ นี่พิมพ์เนื้อชินนะครับผมเนื้อชินจะเป็นยุคต้นๆนะครับผมหากเป็นโลหะ นะครับผมก็จะเป็นยุคกลางๆมาถึงยุคปลาย อันนี้จริงเท็จประการใดผมก็ไม่ได้ทราบแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเกิดไม่ทันอยู่แล้วนะหลวงปู่ศุข แต่ ด้วยความศรัทธานะครับผมเคยไปกราบนะผมไปกราบท่านที่วัดนะครับผมไปที่ วัดทุกวันนี้นะไปช่วงโควิดนะครับผมไปกราบแล้วก็ ผมก็ยังเห็นชาวบ้านบางท่านกราบหลวงพ่อเสร็จก็มาที่ท่าน้ำเอาน้ำที่ท่าน้ำวิดหัวมาลูบหัวนะครับผมเนื่องจากว่า หลวงปู่ศุขเคยบอกไว้ว่าท่านปลุกเสกน้ำไว้แล้วนะปลุกเสกไว้แล้วนะท่านไปส่งน้ำแล้วท่านก็ปลุกเสกไว้แล้ว นะครับผมก็ยังมีคนเชื่อถืออยู่นะครับผมเพราะว่าหลวงปู่ศุขก็เป็นพระ อริยสงฆ์ที่เก่งมากๆท่านหนึ่งเลยนะครับผมนี่เรามาดูใกล้ๆกัน มาดูรอยจาน นี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นชินตะกั่ว นะครับผมไม่ใช่แบบตะกั่วแบบ จ๋าๆเลยถ้าตะกั่วจ๋าๆตะกั่วที่เราเคยเห็นนั่นคือเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมแต่องค์นี้เป็นชินตะกั่วนะครับผมเดี๋ยวส่องดูใกล้ๆกัน เห็นไหมครับตะกั่วเขา เก่าแล้วก็ขึ้นไขแล้วนะครับผมแล้วก็ นี่ เป็นผิวหิ้งเดิมๆนะครับผมเป็นผิวเดิมผิวเก่าแก่เลยนะครับผม นี่ด้านข้างมีร่องรอยการตัดนะครับผมการสับด้วยสิ่ว ภาษาเซียนบอกสับด้วยสิ่วเนื่องจากว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมนี่เห็นไหมบนล่างนะครับผม เขาหล่อมาเป็นแท่งนะครับผมหลายๆองค์ นะครับผมเมื่อหลายๆองค์แล้วก็สับออกนะครับผม ทำไมต้องสับด้วยสิ่วก็ ผมไม่ทราบว่าสับด้วยอะไรแต่เป็นการร่องรอยการตัดทีเดียวขาดเนื่องจากว่าตะกั่วมันนิ่มนะครับผมเนื้อชิ้นนิ่ม ก็เลยตัดทีเดียวนะครับผม แต่ภาษาเซียนบอกสับด้วยสิ่วมีร่องรอยการเอาสิ่วสับนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ดูพิมพ์แล้วเป็นไง มาดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ดูแล้วมีเสน่ห์เป็นอย่างมากนะสำหรับองค์นี้นะ แล้วยิ่งมาดูใกล้ๆส่องใกล้ๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ลักษณะพระนี่โอ้โหโดดเด่นมากแล้วก็เก่านะครับผมเก่ามากนะครับผม หากตกอยู่ในมือเซียนหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าสายตรง เปิดแพงแน่นอนนะครับผมต้องมีหลายตังค์แต่ราคาผมต้นทุนต่ำมิตรภาพยังคงอยู่นะครับผมราคาเบาๆ จับต้องได้นะครับผมแล้วก็ได้มาจากชาวบ้าน นะครับผม สามรายการผ่านไปก็เป็นพระที่ได้มาจากชาวบ้านนะครับผมรายการนี้นะครับผมได้มาจากเซียนภูธร มาดูกันนะครับผมเดี๋ยว ดูกันนะครับผม เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อ ผงพุทธคุณเยอะมากนะครับผมเขาเรียกว่า ผงกายศาสตร์นะครับผม นี่ สวยงามนะครับผม พลิกดูด้านหลังกันนะครับผมเห็นไหมครับ พระองค์นี้นะครับผมซื้อจากในคอนะครับผมแล้วก็ ผมแกะตลับทิ้งไปเพราะตลับเป็น ตลับสแตนเลสนะแบบธรรมดานะครับผมไม่ได้หรูหรามากก็เลยแกะทิ้งนะครับผมแต่อยากให้ดู เดี๋ยวดูส่องดูเนื้อกัน ดูผงกายศาสตร์นะครับผมผงกายศาสตร์ เห็นไหมครับ ส่วนเนื้อเนี่ยขาวนวลนะครับผมพระองค์นี้ แต่ว่าเรามอง อาจจะมองเห็นเป็นสีเหลืองๆครับ เหลืองๆหน่อยนะครับผมช้ำๆคือพระสภาพใช้ ขึ้นคอเป็นเวลานานๆนะครับผมด้วยความที่ อายเหงื่ออายความเค็มนะครับผมเข้าไปเกาะตามองค์พระก็จะทำให้ผิวพระนะครับผมมีลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ พุทธคุณโหเนื้อเนี่ย ชอบที่เนื้อแหละครับพระองค์นี้ผมชอบที่เนื้อมากๆเลยนะครับผม แม้จะเป็นสภาพใช้นะความจริงผมน่าจะลงน้ำอุ่น สักนิดหนึ่งนะครับผมส่งน้ำอุ่นสักนิดหนึ่งพระก็จะได้แห้งลงนะครับผม เห็นไหมครับเกศมี ร่องรอยอย่างนี้นะครับผม พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับผม ดูด้านหลังนี่ผมชอบมากเลย มาส่องด้านหลังพระองค์นี้นี่ตึงตาตึงใจก็ตรงที่ด้านหลังนี่แหละครับผม เห็นไหมครับ สวยงามนะครับผมขึ้นลาเก่า พระอยู่ในตลับ เป็นเวลาเขาบอกเขาคล้องมาก็นานนะ เคยไปแห่ให้เซียน บางเซียนบางท่านก็ บอกดีนะครับผมเซียนบางท่านก็ ไม่ดีนะครับผม เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ยนะครับผมต่างคนต่างชอบเล่นไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหากไปยึดติดตามเซียนเชื่อเซียน ก็ได้แต่ของเซียนแหละครับผมมี พี่ท่านหนึ่ง มาบอกว่าของเซียนนั้นของคนนั้นคนนี้เซียนใหญ่คนนั้นคนนี้ ผมก็เลย บอกกับพี่เขากลับไปว่า พี่ชอบแบบของเขาพี่ก็เช่าเขา แต่พี่ชอบแบบที่ผมมีพี่ก็เช่ากับผม พระเครื่องเขามีอยู่เท่านี้นะครับผมหากพี่ชอบองค์ละ10 ล้านพี่ก็ไปเช่าชอบองค์ละแสนก็ไปเช่านะครับผมสำหรับผมก็ราคา ตามทุนนะครับผมคือต้นทุนเราถูกนะครับผมจะไม่มโนไปไกลจนเกินจริง มันเคยมีคนที่ปล่อยได้หลายตังค์มีไหมมีนะครับเป็นบุญวาสนาของเขา นะครับผมสำหรับผม นะครับผม ปล่อยได้ กำไรไม่เยอะดีกว่านะครับผม แล้วก็เอาเงินไปหาเช่าองค์ใหม่เพราะว่าพี่ๆ เพื่อนๆกัลยาณมิตรรออยู่นะครับผมมีใบสั่งให้หาพระให้มาเยอะมากเลยนะครับผมหาไม่ทัน นะครับผมเนื่องจากว่าพี่ๆบางท่านให้ความไว้วางใจ นะครับผมในการ เช่าหาพระนะครับผมนี่เห็นไหมครับ เราดูข้างหลังสวยผมชอบที่ด้านหลังนะ แล้วผมก็ได้มา ด้วยความที่ผมเร่งรีบไปหน่อยนึงเลยยังไม่ได้ส่งน้ำอุ่นหากได้ส่งน้ำอุ่นแล้วพระองค์นี้เนื้อจะนุ่มลึกกว่านี้นะครับผมและจะเห็นความสวยมากนะครับผม หากใครๆพี่ท่านไหนชอบก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามา ดูรายการสุดท้ายเป็นรายการพระกุกันนะครับผม เห็นไหมครับพี่สวยนะ ผมดูลักษณะของพระแล้วเป็นพระที่สวยพระสภาพชาย นะครับผมแต่ก็สวย ชิ้นนี้นะครับผมงานลงพูนไม่แน่จะลอง ส่งให้กรรมการดูนะครับผม แต่ว่าผมต้อง ใส่น้ำอุ่นสักหน่อยล้างน้ำอุ่นสักหน่อยนะครับผมล้างน้ำอุ่นแล้วก็ ถวายดอกมะลิสีขาวนะครับผมจุดเทียนขาวขอขมานะครับผม ที่เราได้ล่วงเกินนะครับผม เห็นไหมครับผม เวลาเราออกเดินทาง อาราธนาเอาสมเด็จท่านขึ้นคอเจ้าพระคุณสมเด็จท่านขึ้นคอ แล้วก็ตั้งท่องนะโมสามจบนะครับผมก็อาราธนาท่าน นะครับผมบทที่ผมจะใช้อาราธนาก็ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังนะครับผมลูกขออัญเชิญพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ติดตัวลูกไปทำมาค้าขาย ขอให้ลูกแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมลูกก็ เอ่ยชื่อเรานะครับชื่อจริงเรา นี่แหละครับผม เห็นไหมครับสวยนะครับผม เวลาบูชาท่าน หาดอกไม้สีขาวท่านชอบดอกไม้สีขาวสมเด็จท่าน นะครับผม ถัดมามาดูพระกุรายการสุดท้ายนะครับผมนี่เป็นกุ วัดพิกุลนะครับองค์นี้ผิวแห้งๆนะครับผมผิวแห้งๆเดิมๆแต่คมเห็นไหมครับ พวกนี้ ตัวกระหนกนี่คมมากมีเส้นจีวรที่พาดเข้ามาตรงนี้นะซอกนี้ลึกนะลึก มีตรงนี้เนี่ยเห็นเนี่ย เป็นเหมือนกับพระขุนแผนละครับเป็นร่องของแกบ ที่หลุดออกไป เพราะว่าพระสุกอก็เป็นพระเผาแกบเหมือนกันนะครับผมมีแร่มะขามไหมเดี๋ยวมาดูแร่มะขามงามจับใจพระองค์นี้เป็น สภาพยังไม่ได้ใช้มากนะครับพระจึงไม่ช้ำหากใช้มากๆก็จะเห็นเนื้อออก แดงส้มหรือไม่ก็ออกมะขามเปียก นี่เห็นไหมครับนี่แร่มะขาม แร่มะขามงามจับใจนะครับผมนี่ นะ พลิกมาดูด้านหลังด้านข้างมีร่องรอยเห็นไหมครับ นี่ฝนมนสวยงามเลยนะครับผมเพราะว่าพระกุวัดพิกุลเป็นพระแต่งนะครับผมถ้าเป็น กุวัด บรมธาตุนะครับผมเขาจะเป็นรอยตัดนะยังไม่ได้ฝนขอบแต่งขอบนะครับผมด้านหลังมาก็มีแร่มะขามขึ้นนะครับผมมาซูมดูเนื้อหาใกล้ๆนะครับผมองค์นี้ก็เป็นองค์สุดท้ายของรายการนี้แล้วนะครับผมทริปนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปวัดเนินกุบ นะครับผมก็เดี๋ยวจะ ทำเสร็จจะตัดต่อคลิปอีกสักหน่อยหนึ่งก็ จะเข้าพักผ่อนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นี่ร่องรอย ผมส่อง ตรงนี้ก่อนนะครับผมเมื่อส่องตรงนี้แล้วผมชอบเลย จิตใจผมรู้สึกชอบเลย มาส่องเห็นแร่มะขามที่อยู่ตาม ผิวพระนะครับผมนวลดินกรุเก่าๆเดิมๆนี่เห็นไหมครับ แข้งนี่ตรง นี่แหละครับผม ผมชอบมากนะครับผมก็เลยต้องการเช่าเข้ามา พระบางองค์เช่ามาปล่อยไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเพราะผมชอบบางครั้งเราก็ชอบเป็นการส่วนตัว นะครับผม หากไม่ชอบเรา ไม่เช่ามาอยู่แล้วนะครับผม มีร่องรอยการตัดแล้วก็มีแร่มะขาม พระเนี่ยขึ้นไขวัวหรือว่าไขดินนะครับผมภาษาเซียนบอกไขวัว บางท่านบอกไขดินนะครับผมเป็นชื่อเรียกเฉพาะนะครับผม มีร่องรอยการตัดกัน บอกได้เลยว่ารายการนี้สวยน่าขึ้นคอ สำหรับพระเก่าพระ ยอดนิยมนะครับผมพระเก่ายอดนิยมนะครับผม อีกหนึ่งรายการนะครับผม ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปนะครับมาดูกันว่าวัน พฤหัสที่วัดเนินกลุ่มผมจะได้พระอะไรบ้างนะครับผมก็ขอ จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ